สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่น ABS ปี 2023 นะครับ อันนี้เพิ่งไปถอยมาสดๆ ร้อนๆ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปติดสติกเกอร์ติดฟิล์มอะไรกับรถ เราก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดตัวที่ราคา 69,200 นะครับ ตามหน้าเว็บ ก็แล้วแต่ว่าจะไปได้กันราคาเท่าไหร่กับดีลเลอร์ข้างนอกนะครับ ของผมโชคดีหน่อย ไปเจอที่บูธที่งานนะครับ เขาจัดได้มาในราคาที่เปิดตัวเลย <laughs> ถ้าเป็นบางที่นี่เขาบางที่เขาขาย 80,000 70,000 80,000 90,000 ก็มีนะ ผมเคยไปทำมาดูแล้ว นี่นะครับ ตัวรถใหม่ๆ เอี่ยมๆ ช่ำๆ เพิ่งติดที่จับโทรศัพท์ให้เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าคันนี้จะเป็นให้รถของคุณแม่บ้าน ล็อกคออยู่เราก็กดลงไปให้มันดังกึกนะครับเนี่ยไฟมันจะเตือนอย่างนี้ เราก็บิดนะครับ บิด มันก็จะมีปุ่มอะไรเนี่ย off มี open อะไรเนี่ยปึ๊บหนึ่งทีนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเพราะว่ากดหนึ่งทีไฟมันจะเตือนเราถึงจะบิดต่อได้นะ แล้วเราก็เนี่ยหมุนเปิดนี่ไฟหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โชว์แบตเตอรี่โชว์อะไรไม่ดูไม่ทัน อันนี้ก็คือเกี่ยวกับระบบแจ้งเตือนนะ ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาไฟสูงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวอะไรเนี่ยตัว A ที่มันจะเป็นตรงนี้ครับ Start off run อะไรสักอย่างของมันเนี่ยอะไรแล้วก็มีปุ่มนี่นะครับ เพิ่งวิ่งมา 23 โลไปรับรถมานี่แหละครับ ส่วนตัววิ่งมา 20 กว่าโลก็ขี่ดีนะครับ รถค่อนข้างเบาขับง่าย แต่ว่าแอบจะอืดๆไปนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่เขาทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันนะให้ดูมิติตัวรถนะครับ เป็น ABS ดิสหน้า ขนาดยางเนี่ยเป็น 110/70 ขอบ 12 นะครับ ตัวนี้ให้ยางของ Maxxis มา นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นขนาดเท่ากันเลย 110/70 ขอบ 12 แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบรกดัมสวิงอาร์มแขนเดี่ยว ระบายความร้อนด้วยพัดลม เดี๋ยวเราดูยูบ็อกกันสักหน่อยปึ๊บ อันนี้คือภายใน กล่องลังนะครับ ก็จะใหญ่ๆอย่างนี้เลย อันนี้คือของแถมที่เขาให้มาก็จะมีแจ็คเก็ต ผ้าคลุมรถ แล้วก็หมวกกันน็อก ครึ่งใบ ประมาณนี้นะครับ กดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อันนี้คือเติมน้ำมัน เติมในถัง 95 และ E20 แต่ที่ร้านเขาเติมเป็น 95 มาให้เต็มถัง จะสังเกตว่ายังไม่ค่อยชินเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ มิติตัวรถ โอ้โห เป็นไง หล่อๆ เท่ๆ เมื่อกี้ขับไปกับพ่อ2คนนะครับ เปลี่ยนกันขับคนละรอบ ผมก็ดูไฟท้ายดูไฟเลี้ยวขับตามตูดกันมา ไฟแจ่มมาก ตูดมิตินี่คือ โอ้โห ท้ายรถนี่สวยมากเลยนะครับ มาดูไฟท้ายไฟเลี้ยว โอ้โห เนี่ย ชัด ชัดแจ๋วแบบ LED ทั้งระบบ LED ทั้งหมดเลย ถ้าตัวของอีกค่ายคู่แข่งเนี่ยเขาจะเป็น ไส้หลอดอยู่นะ ในไฟเลี้ยวเนี่ย ของเรานี่คือแบบ อันนี้ก็จะเป็นไฟธรรมดานะ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟสูงนะครับ ตึ๊ด ไฟสูง ที่ชอบที่สุดเลยนะ คือตรงนี้ มันดูแบบ สวยมากดูหรูอะเป็น Grand Filano ตรงนี้เลย ฟังเสียงเงียบๆนะครับ กริบๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง ไฮบริด โอเคครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไง จะรีวิวการใช้งาน ให้ฟังอีกทีนะครับ ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ